สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยของเล่นของใช้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ผ่านวิดีโอที่คุณครูส่งให้ แล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังทำของเล่นน้อยใจกันอยู่อีกไหมเนี่ย อ่า คุณครูคิดว่าเด็กๆก็คงเปลี่ยนพฤติกรรมกันแล้วเนาะ เล่นเสร็จก็ต้องเป็นยังไงคะ อ่า เมื่อเล่นเสร็จก็ต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ถ้าแต่ของเล่นเนาะ ของใช้ก็เช่นกันค่ะ เมื่อเด็กๆใช้ของใช้เสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเอาของใช้เข้าไปเก็บไว้ที่เดิม ที่เด็กๆเอามาด้วยใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ของเล่นมีไว้ทำอะไร มีไว้ให้เด็กๆได้เล่น ให้เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน และก็มีความสุข ส่วนของใช้ มีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เราใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหาร เราใช้กรรไกรในการตัดกระดาษ เราใช้กระเป๋านักเรียนในการใส่สิ่งของมาโรงเรียนใช่ไหมคะ เราใช้รองเท้าในการสวมใส่เวลาเราเดินออกไปไหน เราใช้นาฬิกาในการดูเวลา และมีของใช้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ เด็กๆทุกคนต้องช่วยกันรักษา ดูแล ใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ทำลายข้าวของให้เกิดการเสียหายนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะแยกออกแล้วเนาะว่าอันไหนคือของเล่น อันไหนคือของใช้ และนี่ก็เป็นกำหนดการของวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราจะทำสองกิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง ใบงานหน่วยของเล่นของใช้ หน้าที่สี่ค่ะ กิจกรรมที่สอง แบบฝึกหัดเรียนรู้พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกชุดที่หนึ่ง ทำหน้านอนเนนและหน้าดอเด็กค่ะ อันนี้เป็นของน้องอนุบาลสองนะคะ และแบบฝึกหัดเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกชุดที่หนึ่ง ทำหน้านอนเนนและหน้าดอเด็ก เป็นของพี่อนุบาลสามนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง หน่วยของเล่นของใช้ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายกากบาททับในช่องสี่เหลี่ยมของใช้ที่เป็นอันตรายให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมที่สอง แบบฝึกหัดเรียนรู้พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ วันนี้เราจะทำตัวนอเนนนอ แล้วก็ตัวดอเด็กดอค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ นอเนนอ่านว่านอ
นอเณรอ่านว่านอ
ตัวต่อไปค่ะ ดอเด็กอ่านว่าดอ
ดอเด็ก อ่านว่าดอ
เก่งมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแบบฝึกหัด ฝึกเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกของพี่อนุบาลสามนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนตัวนอเนนนอ แล้วก็ตัวดอเด็กดอค่ะ วิธีการเขียนนอเนนนะคะ ให้เด็กๆเขียนหลังจุดสีดำ ย้ำนะคะ หลังจุดสีดำค่ะ อ่า เด็กๆดูวิธีเขียนจากคุณครูได้เลยนะคะ เขียนจากหัวพยัญชนะไปหาหางพยัญชนะเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนอนเนนนะคะ หัวจะอยู่ด้านใน หัวจะอยู่ด้านในนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูคุณครูเขียนแล้วก็เขียนตามได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยสู้ๆนะ คนเก่งของครูทำได้อยู่แล้ว ตัวต่อไปนะคะ ดอเด็กดอค่ะ เขียนหลังจุดสีดำเหมือนเดิมเลย ม้วนหัวกลมๆนะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็โค้ง แล้วก็ลากลงไปค่ะ หัวดอเด็กจะอยู่ด้านในนะคะ เขียนตามคุณครูเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีพยัญชนะในวงกลมให้ถูกต้องด้วยนะคะ เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะ สำหรับกิจกรรมวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองส่งใบงานมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ หรือไม่ก็เป็นไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้ค่ะ ตั้งใจทำใบงานนะคะ เด็กๆคนเก่งของครูเฟิร์น ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย